สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้ก็นะครับ ยังลงตุ้มไม่ได้นะครับ อีกหนึ่งวันนะครับเราก็มาถ่ายสถานการณ์น้ำให้ดูนะครับ ว่าน้ำเยอะขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ ตรงที่ผมยืนอยู่นี่อีกสักประมาณ2 โลนะครับ ถึงต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ก็ความลึกของน้ำก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ มีพวกยิงได้ปลานิลใหญ่นะครับผม ยกหน่อยยกหน่อย ยกไม่ได้แล้ว ตัวใหญ่ครับผมหน้าปากท่อเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับคนยิงปลานะครับ อันนี้ก็น้ำท่วมดูนะครับ ว่า ขึ้นถึงลิ่งหรือยังนะครับผม ตอนนี้ จะลงไปเล่นน้ำแล้วผม น้ำตอนนี้โอ้โหเยอะมากครับ ปิ่มเลยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ตรงที่ ยังไงอะเขาเรียกที่ตกปลาเนาะ นี่ครับ ตรงที่เขาตกปลากันนะครับ ตอนเนี้ยตรงเนี้ยสำหรับเอารถวิ่งได้นะครับผม แต่ตอนนี้วิ่งไม่ได้แล้วนะครับ น้ำท่วมถนนเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงฝั่งเรียบร้อยแล้ว เราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นี่ครับก็อยู่จุดที่เขาเลี้ยงปลากันนะครับ อันนี้จะเป็นปลาทับทิมนะครับปลานิลนะครับผม ก็อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้น้ำจะขึ้นฝั่งนะครับ นี่ครับผมก็จะอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม โอ้สถานการณ์น้ำตอนนี้เยอะมากนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล มานี่เร็ว นี่นะครับ ลักษณะตรงต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ก็เราก็จะให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้แพมาก้อนอยู่ตรงข้างนอกใช่ไหมครับเลยดินไปใช่ไหมครับผม ตอนนี้อยู่ข้างในเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ถนนเส้นนี้ก็วิ่งไม่ได้นะครับ ตัดขาด เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำการลงตุ้มแล้วนะครับผม วันนี้ก็ดูทำเลและลาดราวก่อนนะครับ ให้ดูสถานการณ์น้ำนะครับผม ว่าเยอะขนาดไหนนะครับ นี่ครับเพราะน้ำท่วมถนนน้ำท่วมข้างล่างนะครับ เด็กๆก็จะวิ่งกันอยู่นี่นะครับผม มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว นี่ครับที่ผมอยู่นี่ก็จะอยู่ติดกับต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ความสวยงามก็ วิวทิวทัศน์ดีนะครับบรรยากาศดีนะครับผมแต่น้ำขึ้นเยอะเกินไปนะครับ ตอนนี้จะขึ้นถึงกระไดแล้วนะครับผม